สวัสดีครับผม โอ้ย มื้อนี้ยามมื้อเช้าเนาะ โอ้ ฟังเสียงนกเลยครับ อ่ะ บ่เช้าร้องเด้อบัดนี้ โอ้ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม มาท่งมาท่าเนาะ มาหายามหนูครับ โอ้ย จักสิถืกบ่ถืก ผมย้านบ่ถืกอยู่ดอก คิดว่าสี่หลังโดยประมาณครับผม <laughs> ครับ เหล็กครับผม เดี๋ยว ฟังเสียง ฟังเสียงครับ นั่นครับผม โอ้ เนาะ ลองฟังเสียงนกกันเนาะ นี่ครับบรรยากาศฟังเสียงนกตอนเช้าๆ ครับผม แต่นกอยู่ไสบุบาดนี่ อ๋อ นั่นเห็นแล้ว นั่น นั่น ครับ นั่น นกเอี้ยงโม่งครับผม นั่น อยู่ประมาณนี้แหละนะ อ๋อ โอ้ เนาะ นั่นแหละครับผม นกเอี้ยงโม่งครับผม บรรยากาศ อากาศตอนเช้าๆ ครับผม สดชื่น ว้า ได้ยินเสียงว่า นี่แหละ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิปิดกันนี่ก่อน ผมสิขอการจบการถ่ายก่อน ผมไปหายามหนูดีกว่าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม